สวัสดีครับพบกับช่อง Double TK นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Tree of Savior Neverland นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับ นี่ครับมุมขวาบน ผมมารีวิวสุดท้ายพอดี วิธีเล่นฮะ แต่ก็เป็นรีวิวเก็บไว้ดูนะครับ นี่ครับปาร์ตี้ฮาโลวีนมีทั้งหมดน่าจะ7วันนะถ้าผมจำไม่ผิด หรือมากกว่านั้นนะครับ บ้านฮาโลวีนจะเป็นเล่นโหมดเดี่ยวเนาะ ถุงโชคฮาโลวีนก็คือซื้อ ตั๋วมาสุ่มนะครับนี่ครับ ซื้อได้เนาะ ได้ก็ได้ตามรูปเลยครับ เช็คอินวันฮาโลวีนก็นี่ครับทั้งหมด10วันเนาะแต่ว่าปัดอันนี้คือ10วันนะพอดีนะครับ ก็ได้ของตามรูปเลยครับ ผมจะมารีวิวกิจกรรมนี้ครับพลิกการ์ดความจำฮาโลวีนนะครับ กิจกรรมนี้คนเล่นทุกวันนะครับได้ของดีมาก ได้ตามรูปเลยครับ ถ้าอยากได้ชาร์จอันดับดีๆนะผมให้คนแนะนำให้คนเล่นกับเพื่อนนะมันสามารถร่วมทีมกับเพื่อนได้นะครับ ร่วมทีมกับเพื่อนแล้วก็คุยกันนะบอกกันได้ แต่ผมจะโซโล่เนาะ โซโล่ก็คือจับกลุ่มสุ่มจับคู่สุ่มเลยครับ นี่ครับเข้ามาเนาะ มันจะเป็นเกมเหมือนเกมความจำการ์ดนะครับ โดยผู้เล่นมีทั้งหมด5คนนะครับ โดยมีเวลารอบทั้งหมด6รอบ เวลาแต่ละรอบห้ามเกิน3นาทีนะครับเท่ากับแพ้เลย แต่ละรอบก็เรียงจากง่ายไปยากเนาะ อย่างนี้รอบแรกนะครับให้จำสีเขียวเนาะเราก็ดูสีเขียวไว้ จำเอาไว้นะครับ แล้วมันจะสลับไปสลับมานะครับ นี่ง่ายครับไม่ยาก แต่ถ้าเพื่อนเรากดเราก็จบเหมือนกัน ถ้าใบที่เราจำไม่ใช่ เพื่อนเรากดไปฮะจบเลยใบที่เราจำไว้ อย่างเงี้ยมั่วละไอ้คนข้างล่างไม่จำนะมั่วละ นี่แค่รอบแรกนะครับ ยังมั่วขนาดนี้ ถูกอยู่นะ เหมือนเพื่อนจะดูคลิปแล้วอ่ะมันสามารถอัดคลิปได้นะครับ รอบสองก็ยากขึ้นเนาะหมายถึงว่ามันสลับการ์ดยากขึ้นครับแต่การ์ดมันจะเหมือนเดิมนะครับ อย่างอันนี้ฟักทองเนาะ มาครับมาลุยกัน ผมจะจำ3ใบล่างขวานะ โอเคจำได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนเอาไปก็จบ นี่พอมุมบน พิมพ์บอกกันได้นะกดแชทกดขณะนี้ครับพิมพ์บอกกันได้ว่าอยู่ตรงไหน เฮ้ย เพื่อนโปรอยู่นะเนี่ย ขนาดเราโซโล่นะ รอบ3นะครับเป็นแมวดำเนาะ ถ้าเราเล่นยิ่งเร็วเราจะได้คะแนนเยอะนะ จะได้เล่นทีเดียวได้หีบ2อันเลยครับ ผมจำ3ขวานะครับ โอเค โอ้จำไม่ได้แล้วสวยแล้วฮะ ผมเอาไปนี้ผมเอาไปนี้ เพื่อนมันเอาแล้ว นี่ผมถูกปะ ผมถูกอยู่ ไอ้เงี้ยเพื่อนผิดล่ะเพื่อนก็ต้องหาไปสุ่มหาเรื่อยๆแต่ถ้าเรารู้เราก็พิมพ์บอกเพื่อนได้ มันเลื่อนลงมาดูไม่ได้นะครับ ก็คือห้ามเกิน3นาทีนะถ้าเกินคือปรับแพ้เลย แต่ที่จริงไม่ถึงหรอกครับเพื่อนกดทีละใบทีละใบเดี๋ยวก็ต้องเจอครับ พิมพ์บอกได้นะฮะ นี่ครับ ค่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบหรอกพิมพ์บอกได้นะ รอบที่4เนาะ เขียวนะผมจะจำ เขียว3ขวาล่างนะครับ อย่างน้อยจำ3ใบนะครับ โอเคง่ายๆเลยอันนี้ มันไม่ขยับเลย เรียบร้อย อันนี้ผมเล่นกับแก๊งคนจีนนะมีแต่ชื่อจีน จีน4คนเลย ไอ้มันอยู่ขวาผมนะเนี่ย อีกใบหนึ่ง อ่ะนั่นแหละ เออมันรู้ได้ไงวะเก่งเลยพิมพ์บอกอยู่เลย นะครับรอบที่5นะนี้เริ่มยากขึ้นแล้วนะมันจะเร็วมากผมจำสามดำสามล่างขวาไอ้สามล่างนะครับ โอเคสบาย ผมเอานี้ สายสุดเพื่อน สายสุด โอ้เพื่อน บางทีเราไม่ควรแจ้งเพื่อนนะถ้าเราจำได้มากกว่า ต้องบอกเพื่อนนะต้องบอกเพื่อน อ่ะเพื่อนมารู้นะ เหมือนคุยกันนะ พี่บอกอยู่ที่ว่า ฟาเลฟฟาเลฟครับ รอบสุดท้ายครับอย่างนี้เราได้ครบ2กล่องแน่นอนเพราะว่าเราถือว่าเร็วมาก ตัวนี้ยากอยู่นะผมจำ สามใบบนแล้วกันครับ โอเค โอเค อันนี้เลย เพื่อนจำได้นะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะอีก2ใบนะ รวยแล้วมา แพ้ตอนจบนะครับเพื่อนๆ ส่งนี้ได้นะ ต้องนอนนะเรานอนรอ เจอแล้วใบหนึ่ง คิดเลยนะขายคุณแล้วนะสู้ๆโอเคครับถือว่าเร็วอยู่นะ ประมาณนี้ครับกิจกรรมนี้แล้วก็เราไปรับของกัน สำคัญมากนะครับคนเล่นนะชั้นอันดับไม่ติดนะครับ คนมันเร็วมาก นี่เนาะของ นี่ครับเยอะมากนะ สายฟรีควรรับนะครับ เดี๋ยวก็มาอัปเกรดกันเนาะ ผมได้แล้วนะหัวใจกับนี่นะครับเก็บ5เศษผมได้เรียบร้อยแล้ว เครื่องแต่งกายเนี่ยผมพาไปดูครับ นี่ครับอันนี้นะ กับอีกการหนึ่งแต่ต้องไปบ้านนะครับ นี่ครับ ต้นไม้ผีสิงอันนี้เลยครับ ส่วนอันนี้กิจกรรมก่อนหน้าอันที่ว่าเปิดการ์ดนะ เล่นแคนดี้อันนี้ไม่ยากครับเล่นคนเดียวก็ได้มาครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ